มูลนิธิวงดุริยางค์เยาวชนเชียงใหม่ได้จัดการแสดงคอนเสิร์ตเดี่ยวเปียโน อาซึโกะ เซตะ Piano Recital by Fazioli ณ โรงแรมโลตัสปางสวนแก้ว โดยครั้งนี้นะคะ คุณอาซึโกะ เซตะ นักเปียโนระดับโลกชาวญี่ปุ่น ได้มาแสดงเดี่ยวเปียโนให้ชมกันสดๆ ซึ่งภายในงานมีผู้สนใจเข้าชมเป็นจำนวนมากค่ะ และที่สร้างความประทับใจให้แก่ผู้ที่มาชมก็คือบทเพลงต่างๆ ที่คุณอาซึโกะบรรเลงนะคะ ถูกถ่ายทอดผ่านเปียโนฟาซิโอรีของร้อยตำรวจโทสุชัยเก่งการค้า ซึ่งเป็นเปียโนที่ใหญ่ที่สุดในโลก และก็มีหลังเดียวในประเทศไทยค่ะ
Today, first part, I will play Ginastera music.
การบรรเลงเปียโนในครั้งนี้นะคะ คุณอาซึโกะ เซตะก็ได้แสดงฝีมือและก็ทำให้ค่ำคืนนี้เยี่ยมที่สุดเลยค่ะ หลังจบลงด้วยเสียงโน้ตตัวสุดท้ายเสียงปรบมือก็ดังขึ้นอย่างกึกก้อง ปิดท้ายงานด้วยการแจกลายเซ็นให้กับแฟนๆของคุณอาซึโกะนะคะ ยังไงก็สามารถติดตามผลงานของคุณอาซึโกะ เซตะ และมูลนิธิวงดุริยางค์เยาวชนเชียงใหม่ได้ที่โรงละครกาดเทเตอร์ ชั้น 5 อุทยานการค้ากาดสวนแก้วนะคะ